สวัสดีจ้าแม่ๆ คืนนี้บ่ต้องหลับต้องนอนกันเฮา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์กลางดึกกลางดื่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แล้ว คุณหนุ่มแคบหมูก็โพสต์อีกพี่น้อง บ่ต้องหลับต้องนอนเฮา โพสต์อิหยังไปเบิ่งกัน เดี๋ยวสาวบึงกาฬจะเอามาให้เบิ่งว่าเพิ่นโพสต์หยัง นี่แหละเนาะพี่น้อง เขาฮ้องว่าระเบิดเวลา คนเฮามันมีความอดทนจำกัดอีหลีเด้ ถ้าเกิดว่าเห็นเขาบ่ต่อสู้ เห็นเขาบ่ปากบ่ติง บ่แม่นว่าเขาสิยอมอยู่ตลอดเด้พี่น้องว่าบ่ ระเบิดเวลาน่ะมันมีเบิดเวลา เขาอดทนบ่ไหวเขาก็ระเบิดออกมา เดี๋ยวจะหาว่าเขาใจร้ายบ่ได้เด้ แม่นบ่พี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นใจเย็นมาอยู่นี่ปีกว่าแล้ว แค่ขอให้ลูกมางานวันเกิดแค่วันเดียว ก็ยังบ่ให้ แล้วจะให้เขา แบบว่า สิให้เขาอดเขาทนเขายอมคักกะด้อกะเดี้ยปานนั้นติ ฮู้อยู่ว่าเขาฮักลูก ก็เอาลูกมาเป็นตั้งแต่เครื่องมือต่อรองอยู่นี่ ตราบใดที่เขาทำใจได้ มื้อใดที่เขาตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบ่แคร์หยังเด้ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วจะฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวบึงกาฬก็บ่เคยผ่านดอก แต่ว่าสาวบึงกาฬก็เฝ้าดู เฝ้ามองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอยู่นี่ตั้งแต่เพิ่นออกมาพู้นละ เพิ่นก็ทนคักอยู่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกก็บ่ได้ไปหา สิติดต่อลูกก็ติดต่อยากยาก ไอแพดซื้อให้ไป ก็ติดต่อบ่ได้ คิดว่าจะซื้อไอแพดไปให้ลูกแล้วโทรหาลูกทางไอแพด ก็ลูกก็คือว่าล่ะ เด็กน้อย ผู้ใหญ่เก็บไว้ใช้แล้วก็แล้วเนาะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าบอสบิ๊กโพสต์ว่าจั่งใด คุณหนุ่มแคบหมูโพสต์ว่าจั่งใด งานนี้มีระเบิด งานนี้มีพัง งานนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ดราม่าหรือสึนามิก้อนหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น พี่น้องถ้าเบิ่งโลดตอนต่อไป เป็นเรื่องเป็นราวอีกแท้ๆ งานนี้ บ่จบง่ายๆ ดอก ไปเบิ่งกันจ้า นี่พี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นโพสต์หว่าง 23 นาที เพิ่นบอกว่า บ้านหลังเก่าของผมมันอยู่ในป่าก็จริง แต่ถ้าไม่มีใครซื้อธนาคารเขารับจ้า เพราะสิ่งก่อสร้างมูลค่า 50 ล้านบวกๆ และส่งให้ธนาคารประเมินไว้รอเรียบร้อยแล้วจ้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้อง พี่น้อง งานนี้บอสบิ๊กเอาจริงเอาจัง อิหยังมาฉุดก็บ่อยู่แล้ว เพิ่นคือสิระเบิดแล้วนะแม่พี่น้อง เบิดความอดทนแล้ว ที่จริงบ้านหลังนั้นลาวว่าลาวจะจ่งไว้ให้ลูกเนาะพี่น้องเนาะ คือแม่ของลูกกะเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว มันหักหาญน้ำใจกันเหลือเกิน โดนๆ สิได้เห็นลูกเห็นเต้าเทื่อหนึ่ง แค่วันเกิดนี่แหมพี่น้อง แค่วันเกิดมื้อเดียวนี่ให้ลูกขาดโรงเรียนบ่ได้ ให้ลูกลาโรงเรียนบ่ได้ มันก็เกินไป แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้กีดกันเด้ เห็นเพิ่นเว้าอยู่มื้อนี้เพิ่นไลฟ์ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กีดกัน แต่ว่าวันเกิดพ่อน่ะก็บ่แม่นว่ามื้อนั้น วันเกิดวันที่ 12 พู้นมาจัดหยังมื้อนั้น ก็สิเว้าประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คันจัดมื้อก่อนมื้อคือบ่จัดใส่เสาร์อาทิตย์ เพิ่นว่า เอ้า ก็ฮู้อยู่ตั่วว่าพ่อของเด็กน้อยนั่นเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดอาชีพหยัง เพิ่นมีคนจ้างเพิ่นก็ไป มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็ค่อยอยู่เนาะ ก็สิบ่เข้าใจ ก็อาชีพเดียวกันอยู่ตั่ว จากเรื่องน้อยๆ ก็เลยให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เขาฮ้องว่าอยู่บ่เป็น เอ้า มาเบิ่งคุณหนุ่มแคบหมูเพิ่นโพสต์ลง 8 นาทีนี่ หลังจากบอสบิ๊กเพิ่นโพสต์ไปแล้ว เผลอหลับแป๊บเดียวจั่งใดจั่งฝันอีกบาดเนี่ย จะคิวอย่างที่ฝันไหมนี่ฮือ เพิ่นว่าฝันว่ามีคนจะมาจุดๆๆ แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง หลับต่อแป๊บ คุณหนุ่มแคบหมูเพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวสาวบึงกาฬจะฝันต่อคุณหนุ่มแคบหมูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสาวบึงกาฬฝันต่อเด้อ ฝันว่ามีคนมาถามซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มีคนมาติดต่อซื้อแล้ว บ้านที่บอสบิ๊กโพสต์อยู่ยโสธร อันนี้สาวบึงกาฬฝันเด้อพี่น้อง ฝันต่อคุณหนุ่มแคบหมู คุณหนุ่มแคบหมูเพิ่นฝันคราวเดียวเพิ่นก็ตื่น เพิ่นฝันบ่โดนเพิ่นก็ตื่น ตื่นแล้วเพิ่นก็หลับต่อ อันนี้สาวบึงกาฬฝันต่อ ลาวว่า มีคนมาถามซื้อแล้ว บ้านอยู่เลิงนกทา ยโสธร พี่น้อง เป็นจั่งใดบาดทีนี้ระเบิดเวลา อย่าคิดว่าบ่มีไผซื้อดอก เพิ่นก็สิคิดว่าบ่มีไผซื้อดอก บ้านมันอยู่ในบ้านป่าขาดอนเนาะ มันก็บ่แน่บ่นอนเด้ บ้านเพิ่นก็สร้างไว้หลังบักใหญ่เนาะ มีครบซุอย่างแล้ว มันก็มีคนอยากได้อยู่หั้นล่ะ คนแถวนั้นเขาเจ้าก็บ่อึดเงินอึดทอง เป็นจั่งใด เอฟซีฝั่งนั้นก็สิมาหาว่าบอสบิ๊กอันนั้นอันนี้ บ่แม่นที่เจ้าของบ่ได้ซื้อ ก็ซ่างแหล้ว มันเป็นชื่อเพิ่นแหม เพิ่นมีสิทธิ์ขาย มีสิทธิ์ มีเสียง มีอำนาจเต็มร้อยพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ที่จะขาย ที่จะเฮ็ดหยังกับที่ตรงนั้นก็ได้ กับบ้านหลังนั้นก็ได้ เพราะว่ามันเป็นชื่อเพิ่น แม่นบ่ซั้นน่ะจ้ะ บางคนก็สิว่าบ่ได้ซื้อ เขาโอนหนีจากญาติพี่น้องที่ทะเลาะกัน ก็แล้วแต่แหล้ว โอนให้เพิ่นแล้ว มันก็สิทธิ์ของเพิ่นเต็มที่แล้วบัดนี้ หมู่เจ้าสิไปเว้าความนั้นก็ฟ้องศาลอย่างเดียวแหล้ว ฟ้องไปก็สิแพ้บอสบิ๊กแหม เพราะว่าบอสบิ๊กมีที่ในกรรมสิทธิ์ตัวนั้น บ่เว้าหลายยายห่าง รอติดตามตอนต่อไปเฮาแม่ๆ ดราม่าเกิดขึ้นแท้แน่นอน รับรองว่าบ่จบง่ายๆ งานนี้ แม่ๆ เอฟซีทางบอสบิ๊กกะจิบไวน์ฉลองเลยจ้าเฮา